สวัสดีค่ะพ่อแม่เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะ มื้อนี้คุณครูแมวเหมียวก็มีภารกิจเนาะค่ะ ได้รับมอบหมายจากครอบครัวของมุกวรพงษ์นะคะ ได้ไปรับม็อกวรันพัฒน์นะคะ น้องสาวของมุกวรพงษ์นะคะ หลายๆ คนอาจจะฮู้จักนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ผู้หนึ่งนะคะ ที่ถือว่ามีชื่อเสียงเนาะค่ะ แล้วก็อยู่ในทีมงานชาเมของน้องเชียร์ ฑิฆัมพร น้องการ์ตูนนะคะเนาะ ที่ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ไปรีวิวสินค้าของชาเมตอนนั้นเนาะ โดยการติดต่อประสานงานของมุกวรพงษ์กับคุณครูแมวเหมียวผ่านน้องสาว ก็คือม็อกวรันพัฒน์ ที่คุณครูแมวเหมียวกำลังจะไปรับเพิ่นตอนนี้แหละนะคะ อยู่สนามบิน เฮาจะไปงานศพของน้าสาวเพิ่นเนาะค่ะ ก็คือน้องสาวของแม่เพิ่นได้เสียชีวิตลง ซึ่งเพิ่นก็อายุหลายแล้วล่ะนะคะ 81 ปีนะคะ ก็ไปรับน้องไปงานเนาะค่ะ คุณครูก็ต้องเป็นโชเฟอร์อีกทีหนึ่งนะคะ มื้อนี้เดินทางใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่าเนาะค่ะ ที่จะไปบ้านฮ่องแซง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ถิ่นฐานชาวภูไทนะคะ มีผลงานบทเพลงหลายๆ อย่างที่มุกวรพงษ์กับคุณครูแมวเหมียวได้แต่ง แล้วก็ได้ถ่ายทำ MV นะคะ จะเป็นภาพของน้องสาวเพิ่นได้ถ่ายไว้แต่ก่อนนะคะ แล้วก็เอามาลงเป็น MV ของบทเพลงนี้นะคะ ก็ไว้เป็นความทรงจำให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านฮ่องแซงนำกันนะคะ พวกเฮาอยู่ในอันชุมชนในหมู่บ้านนั้น ถึงแม้จะจากบ้านไปไกลไปโดนไปนานจั่งใดจั่งใดก็ยังคิดฮอดคือเก่าเนาะค่ะ ถิ่นฐานบ้านเกิด หลายๆ คนก็ชื่นชมชื่นชอบพวกเฮานะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างถิ่นก็ยังให้ความร่วมมือ ยังฮักถิ่นฐานบ้านเกิด ยังไปซอยบทเพลงหลายๆ บทเพลงที่มุกวรพงษ์แต่งกับคุณครูนะคะ ถ่ายทำ MV นะคะ ผ่านช่องของม็อกวรันพัฒน์กับอีกหลายๆ อัน ก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเฮาทั้งครอบครัวนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าได้ซอยแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชน แล้วก็วงศ์ตระกูลของเฮาก็พลอยได้หน้าได้ตาไปนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไปงานศพเพิ่นก็เขียนกลอนแหน่ แต่งเพลงแหน่ ก็หลายๆ อย่างนะ สิ่งที่เฮาซอยเพิ่นได้นอกเหนือจากให้เงินให้ทองไปแล้วก็กำลังใจหลายๆ อย่างที่สร้างที่หยังขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ล้วนมีที่มา มีความทรงจำที่ดีต่อกัน คุณครูแมวเหมียวขอเอ่ยกล่าวเนาะ เห็นน้องมานะเพิ่นมาบ้าน มาบ้านมาซองเพิ่น แล้วก็ไปไหว้คุณครูบาอาจารย์ โอ้ นะคะ เป็นภาพประทับใจนี่ล่ะบักหล้าเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างขึ้นมา เฮาได้ดิบได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คือคนมีบุญมีคุณทั้งหลาย บ่ให้ลืมบุญลืมคุณเพิ่น เป็นการกระทำที่ยอดเยี่ยม เป็นตัวอย่างกับบุคคลอื่นใดนะคะ หลายๆ อย่างที่อยู่ในใจเฮา มันก็จะปลดล็อกปลดปล่อยออกไป ถ้าเฮา นึกถึงคนที่เพิ่นเคยสร้างเคยปั้นเฮาขึ้นมา คุณครูแมวเหมียวก็โอ้ดีใจนะคะ ภูมิใจนำนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ฮักแพงบักหล้านะคะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่เฮาเห็น ที่เฮาได้บอกได้เอ่ยได้กล่าว มันก็เป็นสิ่งดีๆ นะคะ อันใดดีคุณครูก็ย้องว่าดีเด้อลูกเด้อ อันใดบ่ดีเฮาก็คอยส่งเสริมแนะนำนะคะ ให้กำลังใจบ่เคยขาด บ่แม้แต่ละมื้อนะคะ คิดฮอดคือกัน ติดภารกิจ เอา คุณครูมื้อนี้อยากให้ฟังเพลงอันภูไทห้องแซง บ้านถิ่นฐานบ้านเกิดอันหนึ่งเนาะค่ะ ฝากไว้เป็นผลงานของคุณครูแมวเหมียว มุกวรพงษ์ ได้เฮ็ดมาให้ชาวบ้านให้ชุมชน ให้ได้เป็นผลงานให้ลูกให้หลานได้เกยได้เอ่ยได้กล่าวถึงพ่อถึงแม่นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย เดินทางปลอดภัย มีความสุขนำกันนะคะ ฝากผลงานเพลงของบ้านห้องแซง ภูไทห้องแซงค่ะ ชื่อเพลงนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถิ่นภูไท อยู่ในเมืองยโสธร เดินทางข้ามโขงข้ามดอน มาไกลทางฝั่งซ้ายเฮา จากเมืองเซโปน เมืองพินลาแล้วถิ่นเนา จนมาพบเห็นอู่ข้าว อู่น้ำนามว่าห้องแซง จึงใช้ทำกินตามถิ่นวิถีผู้ไทย ใส่ชุดถักทอผ้าฝ้าย อัตลักษณ์จากความฮักแพง ผ้าซิ่นมัดหมี่ ผ้าขาวม้าผูกเอวยามแลง ผู้เฒ่าลูกหลานเบิ่งแยง อนุรักษ์ทางวัฒนธรรม โอ้ยหนอ เชิญมาเอาบุญบ้านห้องแซงทางพี้ก่อน มาเบิ่งหินสามก้อน พร้อมข้าวมะลิงาม พามาเบิ่งบั้งไฟโก โพดโผขบวนแห่ มานั่งแพกินปลาห้วย ลิงโจรแท้อยู่บ่ไกล พี่น้องเอ๋ย มาถิ่นผู้ไท บ่ไกลอยู่เลิงนกทา เที่ยวชมวัดวา บ้านเรือนได้อย่างเปิดเผย จาฮีตของเก่า บ้านเฮาบ่มีละเลย เที่ยวชมกันแบบคุ้นเคย ผู้ไทยใจดีทุกคน โอ้ยหนอเชิญมาเอาบุญบ้าน ห้องแสงทางพี่ก่อน มาเบิ่งหินสามก้อน พร้อมข้าวมะลิงาม พามาเบิ่งบั้งไฟโก โพดโพขบวนแห่ มานั่งแพกินปลาห้วย ลิงโจรแท้อยู่บ่ไกล พี่น้องเอ๋ย มาถิ่นผู้ไทย บ่ไกลอยู่เลิงนกทา เที่ยวชมวัดวา บ้านเรือนได้อย่างเปิดเผย จาฮีตของเก่า บ้านเฮาบ่มีละเลย เที่ยวชมกันแบบคุ้นเคย ผู้ไทยใจดีทุกคน